สวัสดีค่ะปามี่นะคะ หรือว่าฉายาในวงการฟุตบอลเดินสายก็คือน้องแว่นค่ะ
ทำไมเป็นน้องแว่นน่ะ
น้องแว่นเกิดจากที่ไปดูบอลเดินสายค่ะ แล้วก็บางนานตั้งให้ค่ะ
โอ้
ใช่
บางงานที่เขามีประโยคติดปากว่าอะไรนะ
ใช่ค่ะ
จิ๊บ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 หายแล้ว
<laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> เหยียดตายแน่
อยากฝากบอกอะไรบางนานไหม
ก็ขอบคุณมากค่ะที่ทำให้หนูเกิดมานะคะ ก็คือที่ทำให้น้องแว่นเกิดมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็รักบางนานนะ
มีอะไรอยากจะบอกถึงสไตล์การพากย์ของเขาบ้างไหม
จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนเลยค่ะ ก็คือดีอยู่แล้วดีมากๆค่ะ สนุกสนานแล้วก็น่าฟังดี
สมมุติมีแฟนเป็นนักบอลอยากมีนักบอลตำแหน่งไหนเป็นแฟนเพราะอะไร
<laughs> เอาประตูดีกว่า เขาจะได้รักษาหนูเหมือนที่รักษาประตูไง
เดี๋ยวนะถ้าประตูเหนียวนี่คือบริสุทธิ์เลยนะ
บริสุทธิ์เลย เอาเลย <laughs> จะเขาได้รักษาหนูบ้าง ใช่ไหมล่ะ เขาเดี๋ยวเขาเป็นผู้เล่นไง เดี๋ยวเขาจะเล่นหนูอย่างเดียว
แต่อันนี้ประตูให้หนูเล่น
เดี๋ยวประตูเดี๋ยวหนูเล่นเองค่ะ
ไม่อยากจะคิดภาพเลย ฝากบอกถึงวงการฟุตบอลของเราหน่อย
ค่ะ
วงการเดินสาย
ค่ะ ก็ในวงการเดินสายนะคะ ก็เป็นวงการที่ตอนนี้ที่กำลังบูมแล้วก็กำลังเกิดใหม่นะคะ ตอนนี้มันไปถึงแบบว่าเงินล้านและซึ่งมีแต่แบบรายการใหญ่ ๆ ก็จะฝากทุกๆรายการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายการเล็กรายการใหญ่หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ก็ ลองมาสัมผัสบรรยากาศของฟุตบอลเดินสายดูค่ะ บรรยากาศดีแล้วก็ทุกคนเป็นมิตรเป็นมิตรภาพกันมากๆค่ะ
มันนึกว่ามิจฉา
ไม่ใช่มิจฉาชีพ <laughs> พามก็ฟุตบอลเดินสายมันเป็นฟุตบอล7 คนนะคะ ระยะเวลาก็ไม่ได้นานมาก แล้วก็มีหลาย ๆ คู่ให้เราได้ดู แล้วก็เราอาจจะได้มองเห็นแบบว่านักเตะที่แบบว่า หลาย ๆ จากพื้นที่ทุกประเทศทั่วประเทศมารวมกันอยู่ในรายการรายการหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันมีความสุขอะที่ได้เห็นคนเก่ง ที่ได้เห็นความสามารถของนักเตะอะไรหลาย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนกับบอลโรงงานอะไรเงี้ยรู้สึกว่ายังไงบ้าง
อ๋อ บอลโรงงานที่หนูไปเชิญถ้วย ก็อุ้ยถือว่าฝีเท้า คือทุกคนอ่ะมีฝีเท้าหมด ใช่ค่ะ ซึ่ง ไม่ว่าใครก็ตามอ่ะมันสามารถเตะได้หมดเลย ใช่ค่ะ แค่ทุกคนกล้าที่จะออกมา เตะกับเพื่อนๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย
ชอบเลย
ชอบค่ะ
เราก็ชอบเหมือนกัน
ค่ะ แต่จริงๆแล้ว หนูเชียร์ทุกๆฟุตบอลเลยรวมไปถึงฟุตซอลด้วย ก็ถ้าหลักๆเลยก็อยู่ทีมอุทัยธานี FC ค่ะ แล้วก็บอลไทยแล้วก็ฟุตซ ก็อาจจะมีเชียร์ของฟุตซอลการท่าเรือค่ะ ใช่ วาร์ป IG นะคะ palmy_kaka ค่ะปามี่_กากานะคะ ส่วน Facebook นะคะ palmy ค่ะ search ว่าน้องแว่นก็น่าจะขึ้นแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ